เสียงใครร้องไห้อะพี่
ไม่รู้
ฉันเอง
ไม่ว่าจะหิวแก่แล้วนะเนี่ย ยิ่งร้องก็ยิ่งหมองยิ่งร้องก็ยิ่งโทรมหน้าก็แห้งสิวมาอีกหมดสวยนะแก
อย่าว่าน้องว่านนะ
ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวดูเลย
ใครว่าหมดสวยถึงน้องว่านจะร้องไห้หนักแต่
โอ้โหทำไมยังสวยผิวดีก็ใช่อะไรอ่ะ
ใช้ Burnova ไง
Burnova เจลว่านหางจระเข้ออร์แกนิกผสานสารสกัดจากบัวบกและแตงกวาช่วยฟื้นบำรุงและปรับสภาพผิวจากมลภาวะและแสงแดดพร้อมบำรุงผิวให้นุ่มนวลผิวกระจ่างใสขึ้นผ่านการทดสอบการระคายเคืองโดยแพทย์ผิวหนังแล้วผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะน่ารักอ่ะน่ารักจริงๆนะเนี่ย
จีบเลย จีบไหมคะ
ไม่เป็นไรแก แกเริ่มฮิวแล้วออกไปชิลกัน